ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำเสมอย้ำทุกครั้งเผื่อมีคนใหม่ๆเข้ามาดูเป็นครั้งแรกให้เข้าใจตรงกันว่า เราอยากให้คุณผู้ชมดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ผมดูอย่างตั้งใจดูตามหลักการไพ่นะ แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมดูด้วยความผ่อนคลาย ถ้าอะไรออกมาดีออกมาตรงใจก็เก็บไว้เป็นแนวทางดำเนินชีวิตได้บ้าง แต่ถ้าไม่ตรงใจก็อย่าเอาไปกังวลอย่าเก็บไปเครียดจิตตกนะครับเพราะมันเป็นพลังงานรวมไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ ช่องเราคนดูทะลุล้านวิวไปแล้วนะ คนดูเยอะแยะ ไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวที่ ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผม เพื่อที่คุณจะได้เลือกไพ่เองได้ตั้งคำถามเอง มันจะได้ตรงกับตัวคุณมากขึ้นนะครับ หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ จะทำยังไงเพื่อมัดใจเขาดีจะทำอะไรยังไงเพื่อมัดใจเขาดีอ่าน่าสนใจนะ ก็มีไพ่ให้เลือกสามกองเช่นเคย กองที่หนึ่งกองสีแดง สองสีเหลือง สามสีม่วง ผมได้พิจารณาวิธีการมาเป็นอย่างดีแล้ว จึงมีกล่องพระสามกล่องนี้แดงเหลืองม่วง ข้างในมีพระอะไรไม่บอก ขอให้ความรู้สึกเซนส์ของคุณสัญชาตญาณของคุณบุญสัมพันธ์ดึงดูดให้เลือกกล่องใดกล่องหนึ่ง เพื่อความสนุกและความได้ลุ้นได้ตื่นเต้นในการเลือกนะครับแต่ถ้าจะเลือกทุกกองเลยบอกกองนี้ไม่ตรงดูอีกกองได้ไหมได้เลยครับ ผมจะดูหมดเลยก็ได้ เพียงแต่ว่าจะไม่ได้ลุ้นไม่ได้เลือกเท่านั้นเอง ถ้าเลือกเพียงกองเดียวจะได้จะได้ลุ้นมากกว่าประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า จะทำยังไงดีเพื่อมัดใจเขาให้อยู่หมัดจะทำยังไงดีเพื่อมัดใจเขานะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีในวันนี้หัวข้อ จะทำยังไงดีเพื่อมัดใจเขานะครับ คุณได้ไพ่โอ้โหสิบเหรียญ ดีกว่าคนรวยป่ะเนี่ยอ่า เขามีพร้อมนะ ราชาถ้วย เขาไม่ค่อยต้องการอะไรจากคุณแล้วล่ะ หกดาบ นอกจากความรักความเข้าใจ หนึ่งดาบ อืม เจ็ดเหรียญ โอ้ ไพ่เหรียญเยอะวันนี้ แฮงแมน ต้องใช้เวลานะ กับคนนี้รีบไม่ได้ อืม เด็กถือถ้วย อืม อัศวินเหรียญชัดเจนคุณคนนี้คนที่คุณถามถึงนี้จะทำยังไงเพื่อเอาชนะใจเขามัดใจเขาได้ คุณกองที่หนึ่ง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีพร้อมทุกอย่างแล้วเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณ การจะมัดใจเขาได้นั้นไม่ใช่เรื่องสิ่งของวัตถุเงินทองเพราะเขามีครบแล้ว อืม กรณีที่เขาไม่ได้มีเยอะ ไม่ได้มีมากมายอะไรแปลว่าเขาค่อนข้างทะนงตนหยิ่งในศักดิ์ศรีไม่รับของใครง่ายๆ ก็ได้ตีความอย่างนี้ได้เช่นกัน หกดาบเขามีภาระเยอะ อีกในหนึ่งก็แปลว่าเขาเดินทางบ่อยก็ได้ หนึ่งดาบอืมเขาเป็นคนเด็ดเดี่ยวอย่างที่บอกออกมา confirm ความเป็นราชาถ้วยแล้วก็สิบเหรียญ ไม่ว่าเขาจะยากดีมีจนมีฐานะปานกลางฐานะน้อยหรือว่าฐานะร่ำรวยอะไรก็แล้วแต่ เขาจะเป็นคนที่ทะนงในศักดิ์ศรีตัวเองไม่ค่อยรับของใครง่ายๆจะพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณหวังว่าจะเอาข้าวของเงินทองไปบำรุงบำเรอเขาให้เขาไม่ได้ผลนะครับคนคนนี้ไม่ได้หวังข้าวของไม่ได้หวังอะไรข้าวของสิ่งของเงินทองมัดใจเขาไม่ได้เพราะเขาพึงพอใจในสิ่งที่เขามีแล้ว สิ่งที่เขาจะพึงพอใจได้ในการมัดใจได้คนคนนี้จะบอกให้ว่า เขามีลักษณะนิสัยบางแง่มุมเหมือนเด็กๆเออชอบทำอะไรตามใจตัวเองไม่ชอบให้ใครมาขัดแย้งมาสออกคำสั่งหรือว่ามาห้ามอะไรเงี้ย แล้วคุณสามารถเอาชนะใจเขาได้ด้วยการตามใจเขา เออหลับหูหลับตาข้างหนึ่งตามใจเขาปิดตาข้างหนึ่งตามใจเขาไปเลยอยากทำอะไรทำไปเลยเออถ้าไม่ได้เกิดความเดือดร้อนไม่ได้เกิดความอันตรายอะไรหรือไม่ได้ทำร้ายจิตใจเราจนเกินไปปิดตาข้างหนึ่งปิดหูข้างหนึ่งแล้วเชียร์ส่งๆไปเลยทำไปเลยคุณดีครับดีค่ะเชียร์ไปเลยไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคนของคุณนะพลังงานเป็นพลังงานรวมได้หมดคนคนนี้มีความดื้อมีความหัวรั้นในตัวมีความเป็นเด็กในตัวแม้ภาพลักษณ์เขาจะเป็นผู้ใหญ่ภาพลักษณ์เขาจะสุขุมนุ่มลึกขนาดไหนแต่ลึกๆแล้วมีความเป็นเด็กมีความดื้อมีความอยากทดลองนี่นั่นนู่นเขาอยากทำอะไรให้เขาทำเขาอยากได้อะไรปล่อยเขาเขาจะซื้ออะไรด้วยเงินของเขาเองปล่อยเขาไม่ต้องไปห้ามไม่ต้องไปออกความเห็นเออคนคนนี้อย่างนี้ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้เขารักคุณโอ้โหสุดยอดเลยเขาจะปลื้มคุณมาก คือมันเหมือนกับ spoil นิดๆตามใจหน่อยๆก็จริงแต่ว่ามันมันมันจำเป็นกับคนคนนี้แล้วก็ต้องใช้เวลาดูกันยาวนานใช้เวลาเอาอกเอาใจกันยาวนานเลยเพราะเขาไม่ค่อยพอใจอะไรง่ายๆคุณไม่สามารถซื้อของให้เขาได้เขาไม่ได้พอใจข้าวของอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นการตามใจการเข้าอกเข้าใจเป็นสิ่งเดียวที่คุณจะทำให้เขาได้ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งการรอคอยผ่านไประยะเวลาหนึ่งเขาจะเริ่มเห็นคุณค่าของคุณเขาจะรู้ว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาอย่างแท้จริงเมื่อถึงจุดนั้นเมื่อไหร่คุณก็จะมัดใจเขาได้อยู่หมัดเลยครับคุณคนที่หนึ่งนะ จะยาวนานแค่ไหนบอกเป็นตัวเลขไม่ได้เพราะความยาวนานของแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนบอกหนึ่งปีแป๊บเดียวโอ้ยชิวๆบางคนบอกสามเดือนก็รอไม่ได้จะลงแดงตายแล้วอะไรประมาณนี้นะแต่ละคนความอดทนไม่เท่ากันคุณไปพิจารณาเองว่าคุณรอได้แค่ไหนแต่ต้องมีการรอคอยเกิดขึ้นแน่นอนกับคนนี้อืมต้องใช้เวลาดูใจกันนานเอาใจกันนานพอสมควรเลยแหละประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งนะเอาใจช่วยครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อจะทำยังไงเพื่อมัดใจเขาดีคุณได้ไพ่ The Fool โอ้โห อืมเก้าดาบยังไม่ต้องกลัวดาบเดี๋ยวไปดูพลังงานรวมกันครับผมนี่ Empress ถ้าพลังงานรวมไพ่แวดล้อมดีมันก็ดี หกเหรียญ ดาบคืออะไรไม่ต้องกลัว ห้าเหรียญ อ่า เราดูพลังงานรวมกัน เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวขยายความกัน Temperance The World อืม Chariot ชัดเจนคุณกองที่สอง คนที่คุณคุยด้วยอยู่ คนที่คุณดีลอยู่ หรือคนที่คุณถามถึงนี้ ไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็แล้วแต่ได้หมดเป็นเป็นพลังงานรวม อ่ะ เขาหรือเธอของคุณนี้ เป็นคนน่าชื่นอกตรม The Fool เก้าดาบนี่ไง น่าชื่นอกตรม ทำตัวลันลา แต่ในใจคิดเยอะ มีความเศร้าแอบแฝง มีปมบางอย่างในใจ แต่สีหน้ายังยิ้ม ยังทำตัวร่าเริงกลบเกลื่อน น่าชื่นอกตรมคนคนนี้ เขาจะทำตัวให้สังคมมองเขาว่าเขาเป็น Empress ให้คนดูว่าเขามีพร้อมทุกอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วเขาขาดหลายอย่าง แต่เขาไม่แสดงออก อืม การเงินเขาถือว่าอยู่ในฐานะค่อนข้างปานกลางไม่ได้แย่ ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินนะ แต่เขามักจะมีความเหน็บหนาว ความกังวลใจในเรื่องความขาดบางอย่าง อาจจะเป็นปมในวัยเด็ก หรืออาจจะเป็นเรื่องการงาน อาจจะการเป็นการถูกเปรียบเทียบอะไรแบบเนี้ย อืม เขาอยากได้ความยุติธรรมจากสังคม เขาอยากได้ความยุติธรรมจากคนรัก เขาอยากมีคนมาเข้าใจ แหม แค่นี้เองสบายใจได้คุณคนที่สอง ไม่ ไม่ต้องสิ้นเปลืองซื้อของ คนคนนี้ต้องการความรักความอบอุ่นทางจิตใจ ขอแค่คุณเข้าไปอยู่ในโลกของเขา แล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าคุณเข้าใจเขาทุกอย่างนะ เขาก็พร้อมที่จะเดินไปกับคุณได้อย่างเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความสุขอ่ะ เออ คนคนนี้อย่างที่บอกน่าชื่นอกตรมเนี่ย ถ้าคุณค้นหาให้ได้ว่าเขาติดขัดตรงไหน แล้วคุณไปอุดตรงนั้นอุดช่องว่างตรงนั้นให้เขาได้ เข้าไปแก้ปมให้เขาได้ เข้าไปทำให้เขาดีขึ้นได้ เยียวยาหัวใจเขาได้ คุณได้ใจเขาเต็มๆเลย ง่ายมาก โดยวิธีการง่ายมาก แต่มันจะยากอีกตรงที่ว่าเราจะไม่รู้ว่าเขามีปมอะไร เรามันจะยากตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาติดขัดตรงไหนนะ ลองไปสืบๆดูแล้วกันนะ หลอกถามก็ได้แต่อย่าไปจี้ถามตรงๆนะ เดี๋ยวกลายเป็นขยี้ปมเขาแล้วเขาจะเกลียดคุณตอนนี้แย่เลยกับไอ้คดีพลิกเลยเกมพลิกเลยตอนนี้ อย่างที่บอกกันแหละ ถ้าคนคนนี้นะใช้ความใส่ใจเป็นหลักใช้ความเข้าใจเป็นหลัก คุณไม่ต้องซื้อของอะไรให้เขา เขาไม่ได้อยากได้สิ่งของ อ้อ นึก นึกได้อย่าง พยายามหากิจกรรมที่ทำให้เขามีความสุข เออ หากิจกรรมที่ทำให้เขามีความสุขนะ เขาเป็นคนรื่นเริงยิ้มแย้มโดยสีหน้าโดยลันลาอยู่แล้ว แม้ในใจจะเครียดแค่ไหน เขายังคงแสดงออกด้วยความลันลา คุณหากิจกรรมลันลาให้เขาทำ อ่า ชวนเขาเที่ยว ท่องเที่ยวพักผ่อนไปไหนก็ได้ที่เขาชอบนะ พาไปที่เขาชอบนะ ดูสอบถามดูสังเกตดู ชอบท่องเที่ยวธรรมชาติไหม หรือชอบเดินห้าง หรือชอบไปกินอาหารร้านอร่อย หรือชอบไปเต้นรำตืดๆ <laughs> อะไรแบบนี้ ก็ดูสถานการณ์ด้วย เออ ตอนนี้นะ เที่ยวแต่พอประมาณเที่ยวแต่พองามดูความปลอดภัยด้วย แล้วก็ เออเขาอยากทำอะไรให้เขาทำ เออ เราคอย support เขาอยู่ข้างๆ สิ่งหนึ่งที่เขาชอบแต่คนไม่ค่อยรู้คือเขาชอบเรื่องความตลกปกฮา หนัง comedy หนังตลกอะไรแบบเนี้ย อ่ะ พาไปดูหนังตลกก็ได้ พาไปดูกิจกรรมบันเทิงอะไรก็แล้วแต่ กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกเสียงหัวเราะได้นี่เขาจะโปรดปรานมากเลย แล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับผมนะประมาณนี้ หากิจกรรมร่วมกันให้เขาได้ผ่อนคลายให้เขาได้หัวเราะเอิกอักเอิกอักแบบได้ปลดปล่อยพลังงานปลดปล่อยความสนุกสนานในตัวออกมาได้เต็มที่ทำให้เขาได้ลืมเรื่องทุกข์ใจได้ประมาณนี้กับกองที่สองนะถ้าคุณทำได้อย่างสม่ำเสมอและจี้ถูกจุดที่ดีๆนะหมายความว่าจี้ถูกจุดดีๆนะ อ่าจะทำให้เขา เคารพคุณรักคุณมากประทับใจปลื้มใจคุณมากคุณกองที่สองถ้าคุณทำให้เขาสบายใจได้นะกับคนคนนี้นะคุณก็จะมัดใจเขาได้อย่างง่ายดายครับและคนนี้ไม่ยากไม่ยากขอแค่คลิกถูกจุดคลิกเดียวเอาอยู่เลยได้เลยได้ใจทันทีง่ายๆ ประมาณนี้คุณกองที่สอง ย้ำว่าเขาหน้าชื่นอกตรม หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสทำตัวละลาแต่ความคิดมีเรื่องเครียดเพียบทำให้เขาสบายใจแล้วคุณจะได้ใจเขาโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะครับหัวข้อจะทำยังไงดีเพื่อมัดใจเขาคุณได้ไพ่ Hold the Sun ไม่ต้องอธิบายกันมากแล้วกองนี้ สรุปจบได้เลยเนี่ยโอ้โหสิบถ้วยชัดเจนพลังงานดีมากดีเวอร์ ไม่ได้ออกกันบ่อยๆ The Star โอ้โห Magician เฮ้ยคุณเจอคน perfect ว่ะ คนนี้ perfect ใช้ได้เลยอ่ะหนึ่งเหรียญ อ่านิสัยดีด้วย Hermit โอ้โห สองเหรียญโอ้โหสามถ้วยพอไม่ต้องทายแล้ว The Sun สิบถ้วยสามถ้วย The Star Magician Hermit แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญสองเหรียญไม่ต้องทายแล้วเขามีความเพียบพร้อมแล้วคนเนี้ยเออแทบไม่ต้องทำอะไรเพื่อเอาใจเขาเลยคุณโชคดีมากที่เจอคนนี้นะจะว่าโชคดีก็โชคดีเพราะคุณแทบไม่ต้องเอาใจอะไรเขาเลยเขามีความพึงพอใจในตัวเองสูงมีความพึงพอใจในสิ่งรอบข้างสูงมีความพึงพอใจในทุกสิ่งเขาไม่ใช่คนเรื่องมากเพราะเขามีพร้อมแล้วเออค่อนข้างมีพร้อมแล้ว ต่อให้เขาเป็นคนที่ไม่ได้มีพร้อมอะไรเขาก็เป็นคนพร้อมในจิตใจหมายความว่าเขาไม่ได้บ้าวัตถุสิ่งของเขามีความพร้อมในจิตใจเขาจะมองทุกคนเป็นมิตรไปหมดเลยนะจะเป็นคนที่มีความสุขใบหน้าเขาจะเปื้อนรอยยิ้มตลอดเวลาประมาณว่าไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างจะจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เขาก็ยังยิ้มได้มีความสุขได้ฝนตกแดดออกก็ดีเออธรรมชาติอืมเหนื่อยอ่ะพักเดี๋ยวก็หายเออดีดีกินอิ่มอ่ะดีดีหิวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กินไปเออเป็นเงี้ยเป็นคนยืดหยุ่นตามเหตุการณ์เป็นคนฉลาดหลักแหลมเป็นคนมีพรสวรรค์ในบางเรื่องนะอาจจะหลายเรื่องด้วยเป็นดาวเด่นในสังคมมีคนเข้าหาเยอะมีคนชอบเขาเยอะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จคนนี้โอ้โห เป็นโชคดีของคุณมากที่ได้พบเขารักษาเขาไว้ดีๆนะครับอย่าไปจุกจิกกับเขามากจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนนิสัยดีอ่าเป็นคนสมถะแม้จะมีทรัพย์สินเงินทองมากหรือน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่สำคัญเขาสมถะเขารู้จักใช้ชีวิตเขาไม่ใช่คนท่องเที่ยวเขาไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยอ่า เขารักการอยู่สันโดษชอบเก็บตัวอาจจะอยู่บ้านฟังเพลงดูหนังฟังเพลงบางคนอาจจะมีห้องดูหนังฟังเพลงส่วนตัวมี home theater ที่บ้านมีห้องเล่นเกมมีห้องซ้อมดนตรีหรือว่ามีสตูดิโอส่วนตัวเป็นไปได้คนลักษณะนี้คือถ้าเขาชอบอะไรเขาจะซื้อมาไว้ที่บ้านเลยอาจจะมีเครื่องออกกำลังกายส่วนตัวมีห้องยิมเล็กๆไม่ต้องไปฟิตเนสออกกำลังกายที่บ้านได้นี่คนอย่างนี้เลยประมาณนี้นะชอบอะไรจะซื้อเข้ามาที่บ้านชอบอะไรจะซื้อเข้ามาที่บ้านนะเพราะเขาไม่ชอบออกไปไหนเขารักบ้านบ้านเขาจะมีทุกอย่างอยากได้อะไรบอกห้องครัวเขาก็จะพร้อมมากทำอาหารได้ <laughs> สบายๆเลยอ่ะเออประมาณเนี้ยคนเนี้ยนะเพราะฉะนั้นคุณแทบไม่ต้องเอาใจอะไรเขาเลยตามใจเขาอย่างเดียวเขาว่าอะไรว่าตามกันจบสามถ้วยง่ายเฉลิมฉลองยินดีปรีดามีความสุขด้วยกันวิว <laughs> ง่ายมากคุณกองที่สามคุณโชคดีแล้วรู้เปล่านะรักษาเขาไว้ดีๆอย่าไปขัดใจอะไรเขาอย่าไปห้ามสิ่งที่เขาชอบเขาอยากทำอะไรปล่อยเขาเขาเป็นคนมุ่งมั่นจริงจังในชีวิตอย่างที่บอกว่าถ้าเขาชอบอะไรเขาจะซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านเพื่อให้สามารถทำกิจกรรมได้อย่างราบรื่นลื่นไหลไม่ต้องออกไปเดินทางไปไหนไกลๆเออทำกับข้าวที่บ้านได้ดูหนังฟังเพลงที่บ้านได้ออกกำลังกายที่บ้านได้เออ <laughs> ทำงานที่บ้านได้เออคนนี้ work from home พร้อมมากอินเทอร์เน็ตเขาพร้อมระบบสื่อสารเขาพร้อมอาจจะมีโทรศัพท์หลายเครื่องด้วยเออ <laughs> ประมาณนี้สนุกดีว่ะกองที่สามผมชอบมากพลังงานนี้เออนานๆออกมาอย่างนี้ที ดีใจด้วยครับคุณกองที่สาม รักษาเขาไว้ดีๆนะคุณไม่ต้องเอาใจอะไรเขามาก คุณตามใจเขาแล้วก็พยายามทำตัวกลมกลืนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาให้ได้แค่นี้คุณก็ได้ใจเขาแล้วครับง่ายมากครับคุณกองที่สามปรบมือ <laughs> โอเคนะครับครบถ้วนสามกองแล้วนะวันนี้ก็นะเพื่อความบันเทิงเพื่อความเพลิดเพลินเอาไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะอะไรไม่ถูกใจก็อย่าไปคิดมากนะไม่ต้องกังวลนะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืม subscribe ไว้นะครับผมกดกระดิ่งด้วยมันจะได้แจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับนะฮะใครยังไม่ได้ subscribe กดไว้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ